อะไรพูดได้จ้ะ
Rocket.
เราอยู่ที่ Rocket Cafe ค่ะคุณ แล้วก็มีแบบเข้ามาตอนแรกว่าจะไม่อะไรแล้วนะ แต่แบบไปจ้าเอเอาตัวหนึ่ง <laughs> oh my god มากๆ เอาของลูกมา อันนี้คือ Basque burnt cheesecake ค่ะ
Yeah.
น่ากินมากเลยมาดูใกล้ๆมา
Oh my god.
คือสวยมากเลยลูก สวยสวยชีสวยมาก แต่เดี๋ยวดูความอร่อยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
ดูความอร่อยของดีเจค่ะหรือว่าดูความอร่อยของเค้ก
โอเคค่ะ
อ่ะ <laughs> ไม่รู้แม่รู้ความอ้วน
อร่อย
เป็นไงคะ
โคตรอร่อยเลยอ่ะ อร่อยมากมากมากมาที่ Rocket นี่คุณต้องสั่งเมนูนี้เลยนะ ชื่อว่า
เออ
ลืม
เดี๋ยวต้องถามน้องมา
Basque burnt cheesecake
อ่ะ but burn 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 burn
burn ที่แปลว่าเผาผลาญนะคะ
yeah.
Basque burnt cheesecake ค่ะ มาที่ Rocket คุณต้องสั่งเมนูนี้ อร่อยมากค่ะ
Alright. Oh my god มา
Oh my god มาก delicious
Delicious.
yeah
It's okay.
yeah.
Okay มาได้นะคะที่ Rocket ค่ะ